ปั่นผ้าห่มให้ยายพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เจ็บแอวว่ะ พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นนะ ปัดอยู่คู่มื้อ บ่ได้ขึ้นมาอยู่ก็ปัดอยู่คู่มื้อ ยามมื้อเช้ามันแบบซี้ ปัดก็บ่เกลี้ยง น้ำเขาออก ไปปิดน้ำก่อน เอาสายไฟออกมาก่อน จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ต้องได้ถ่ายเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ถ่ายเฮาก็สิบ่มีแนวลงเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยสิเล่าความฝันให้ฟัง จักหน่อยสิเล่าความฝันสู่ฟังพี่น้อง ความฝันกะความฝันสั่วตัวเอง ก็บ่มีไผอยากให้มันเป็นเนาะพี่น้องเนาะ นกสิขี้มาใส่ นกสิคุฮังมันลงมาใส่ก็เลยอัด ปกติก็บ่ได้อัดดอก คันคนอยู่ก็ ฝันพี่น้อง ใช่ป่าวะ ฝันว่าอัน ปวดเยี่ยวพี่น้อง <laughs> ฝันว่าปวดเยี่ยว ไปเข้าห้องน้ำว่าซั่น ป๊าดโธ่ อากาศน่ะก็สิฮ้อนๆ <laughs> ฝันว่าปวดเยี่ยว อากาศน่ะก็สิฮ้อนๆ ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำน่ะก็จะมันดีตายแท้วะ มีฮอดพัดลมเปิดแว่งแว่งมาใส่ <laughs> ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ มีแฮงเด้ อากาศสิฮ้อน ก็พัดลมก็แว่งแว่ง เยี่ยว <laughs> ป๊าดโธ่ มีแฮงยาวๆ ของคนปวดเยี่ยวเฮิงเลยเนาะ เยี่ยวชัดจวกจวกแล้ว เมื่อมาเปียกเบิด ยังไคแต่บ่ซอดแต่บ่นอน ยังไคแต่ซอดแต่อันฮอด เอาเข้าห้องน้ำลูก แก้ส่งเอาขยะนะ ยังไคแต่ฮอดแต่อัน ส่ง ยังฮอดแต่ส่งพี่น้อง เออ ไคแต่พรซอดบ่นอน ฮู้เมื่อก่อน เยี่ยวยังบ่สุด ลุกมาเยี่ยวต่อ <laughs> ลุกลงมาเยี่ยวต่อ จะได้ขึ้นไปอัน เปลี่ยนเครื่องนอนต่อ ปัดโธ่ว่ะ ไคแต่บ่ทันซอดบ่นอน คักว่ะ เอ้า จะแม่นซะ ฝันคักอีหลีเมื่อคืน ป๊าดโธ่ ฟังนอนบ่ฮู้เมื่อเลยเด้เมื่อคืนนี่ แต่เก่านั้น แต่เก่านะลุกมาเยี่ยวพี่น้อง เมื่อคืนนี่ อยากนอนแฮงบ่ บ่ฮู้เมื่อ ขังไว้นี่พี่น้อง ระวังประตูตีเติมเข้าไปเด้อลูกเด้อ พี่น้อง ใหญ่อีหลีตัวนี้ ปั่นเครื่อง ปั่นอันน่ะ ปั่นผ้าห่มแน่ เครื่องเพิ่นน่ะบอกว่าสิซัก สิปั่นให้ก็บ่ให้ปั่น ปั่นผ้าห่มให้ยาย เว้าฮอดไสล่ะพี่น้อง ถ้าอยากฮู้ว่าอีหลีได้พี่น้อง เคยได้เฮานะ อันนี้เว้าความชั่วสู่ฟังพี่น้อง โอ้ย ลูกมากัเบิ่งลูกปัดเฮือนก็บ่ได้เกลี้ยงเลยนะ น้ำอยากหลายโพด ป๊าด ตัวน้ำผ้าห่มพี่น้อง น้ำอยากหลายโพดพี่น้อง ผ้าห่มสองผืน แต่อยากหัว สิเมี้ยนบ่อนเมี้ยนที่ก่อนพี่น้อง <laughs> ส่ง ปั่นผ้าห่มให้ยายก่อน สิปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย สิปีใหม่แล้ว บ่ได้กินปีใหม่ดอกพี่น้อง บ่มีกินปีใหม่
อยู่นำตัว
ฮะ มันคือลงอีกแล้วจ้ะเนี่ย เอาขึ้นนี่แหละ โอ้ย กล้องแม่
ให้น้องตอนนี้แต่หนู
โอ้ย ตัวไหนอีหมูขึ้นมาอีก ไปอยู่นอกให้แม่นะลูก ฝันกะ ฝันบ่เป็นตาสะแตก คิ้วแท้ๆ ฝันแบบนี้นะ ฝันเอาเลขเอาเบอร์มันคือบ่คือ พี่น้องเอ้ย จะแม่นสาด อยากปั่นผ้าห่มตัวเองก็ปั่นนี่ ปั่นเด้ โอ้ย ขี้คร้านดอก หน้าตาท่านได้สวย ท่านได้อาบน้ำ ช่วยแล้ว อีแม่ลูกก็ตื่นแล้ว ปัดพอลวกๆ พี่น้อง พอลื่นบ่ได้ปัด ย่านลูกตื่น สิลงไปปล่อยอุ้มลูก พอลื่นปามันหกมันเหือะ ปัดลวกๆ ไปไคแน่ พอลื่นปามันหก สิตื่นแล้วบ่จัก ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อจ้า